ใส่หินจากต้นมา ดาวเรือง
ของอันนี้เด็กของ สี่ก็มีเนี่ยดาวเรือง
สวัสดีช่วงสายๆของวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้ที่วัดด่านดูนะครับ เป็นวันรวมองค์กฐินนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเทปูนกันเสร็จตอนช่วง ห้าหกโมงเย็นนะครับ เช้านี้ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ คุณพลพัฒน์แก้วธรรมนะครับ ได้ขึ้นมา บน ศาลาแห่งนี้นะครับ ได้มาประกาศเชิญชวนให้ชาวบ้านนะครับ ได้ขึ้นมาร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ที่จะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือจัดเตรียมงานนะครับ ในวันรวมองค์กฐินนะครับ หลังจากพระคุณเจ้าพระฉันภัตตาหารเช้าแล้วเรียบร้อยนะครับ แม่ๆทั้งหลายนะครับ ก็ได้ขึ้นมาตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็ได้ขึ้นมาทำกลวย กลวยบายสีเพื่อบูชาองค์พระนะครับ ซึ่งการทำกลวยนี้นะครับ ก็จะเป็น งานฝีมือล้วนๆของคนรุ่นเก่านะครับ ส่วน แม่บ้านรุ่นใหม่ก็จะอยู่ในโรงครัวทำสำรับกับข้าวเพื่อไว้เตรียมต้อนรับ กับบรรดาญาติธรรมที่กำลังเดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายๆสถานที่นะครับ นานทีปีหนนะครับ ที่จะได้เห็นภาพแบบนี้ของชาวบ้านวัดด่านดู ชาวบ้านด่านดูนะครับ
เบิ่งผู้อนตั้งหลายคนยังเขาไปนี้
กินไปจักเทียแล้วเนี่ย
เราบางว่าบ่ใหญ่ ไปยัง
ซึ่งในตอนเย็นวันนี้นะครับ ช่วง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะมีการสวดมนต์เย็น เจริญพระพุทธมนต์เย็นบนศาลาแห่งนี้นะครับ
จับบ่ได้จับบ่ได้แกต้องจับ จับหิน
ก็ให้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ การทำบายสี เพื่อบูชาองค์พระนะครับ
แกขึ้นหาของแกนะบ่ให้จับ
ซึ่งภาษาท้องถิ่นนะครับ ที่นี่เรียกว่า ต้นหมากเบงนะครับ เอาไว้เป็นกลวยที่ทำจาก ใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยมาทำเป็นบายสีนะครับ เพื่อบูชาหน้า
เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาก็ยังบ่ได้จัก
องค์ ประธานองค์พระนะครับ
วันนั้นเย็นผู้เดียว
เออบัดนั้นอย่าเจ้าของเฮ็ดผู้เดียว
นัก เก่งว่าเจ้าก็นั่นนะ อ้าอยากมาเว้ย ได้อยู่แต่
งานประเภทนี้นะครับ เป็นงานฝีมือล้วนๆนะครับ แล้วก็มีวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ที่กำลังหัดทำ
อีหมู่เจ้านะมาวัดมาวากันบ่เฮ็ดเนื้อบ่นะ
บ่เฮ็ดกันน่ะทุกคน
บ่เฮ็ด โอ้วันนี้ไปวัดบ่เฮ็ด
สร้างให้คนเลย บ่แต่ค่อยบ่มากันอย่างว่า ตั้งต้นกันอย่างบ่ตั้งกัน
นั่นเลย
มันหอมบ่ได้ค่อยมา
คะ
เฮล
เก็บภาพบรรยากาศงานฝีมือเก่าๆนะครับ เอาไว้ให้ชมนะครับ ซึ่งที่เห็นเป็นช่อขาวๆตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นดอก ดอกพุดเทียมนะครับ เอามาประดับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ
ห้าจ้าห้าจ้า
งานประเภทนี้ก็มีการตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆนะครับ
แต่งไหมก็แต่งไหมมาแต่งนะ บอกใครเขาเขาเขาดูแล้ว
กันนับเบิ่งเด้อบ่ค่อยเฮ็ดไปเบิ่งไป
เออคอยไปแล้วต้องสร้างเลย
มันจะบ่ถูกบ่
เข้ามาเลยนะเข้าผ่านแล้วยัง ผ่านแล้วยังเข้าผ่านแล้วยัง เขาให้เขารับผิดชอบตรงนักเรียนรับผิดชอบไปสิ เดี๋ยวเขาแล้วไว้เขาให้เขาไปเขาเขาหลับเขาเลย
นี่เป็นทายาทรุ่นต่อไปนะครับ ที่จะมาหัดทำต้นปากเบงนะครับ ตอนนี้มาเรียนรู้อยู่นะครับ
คือแรกยาซซีบุ แม่แต่เราตอนนั้น
สำหรับมุมนี้ที่เห็นนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นการเผาข้าวหลามนะครับ เป็น ประเพณีดั้งเดิมของ บ้านดานดูนะครับ เพราะว่าเห็นมาหลายปีแล้วนะครับ ก็จะใช้ไม้ไผ่ลำอ่อนนะครับ ในส่วนของกลุ่มแม่บ้านนะครับ ก็จะแช่ข้าวแล้วก็คั้นน้ำกะทินะครับ แล้วก็จะส่งขึ้นมาที่นี่นะครับ มีการเผาตั้งแต่เช้านะครับ
อยู่แต่เหิงไล่ดังไฟเป็นแล้วนะ
เผาข้าวหลามเพื่อเป็นของฝากสำหรับบรรดาเจ้าภาพญาติธรรม
ใส่กันนะนะ
นะครับ ที่เดินทางมาร่วมงานกฐินนะครับ
ไป มีอันปืนสั้นบ่ปืนสั้นบ่ใส่ก็จับยายไปเอิ้น ปืนสั้นมันใส่นะ จับยายไปมันนะเคย
จากภาพที่เห็นนะครับการเผาข้าวหลามของที่นี่นะครับไม่ได้ก่อไฟ ไม่ได้ก่อไฟตรงที่ข้าวหลามโดยตรงนะครับก่อไฟไว้ด้านข้างนะครับให้ไอร้อนนะครับ
สั้น
ได้ไปถึงตัวข้าวหลามเพื่อที่จะให้ข้าวหลามไม่ไหม้ลำไม้ไผ่ไม่ไหม้นะครับ
ให้จะอ่านในตาที่ไฟนะ ที่ไฟให้อ่านนะ
สำหรับไม้ไผ่และมะพร้าวที่นี่นะครับหาได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าที่จังหวัดเลยที่ด่านดูแห่งนี้นะครับเป็นป่าไม้ไผ่ล้วนๆนะครับบนภูเขานะครับ ส่วนมะพร้าวนะครับก็จะมาจากมะพร้าวสวนของญาติๆนะครับ ก็ได้ต่าง ทานมะพร้าวกันมาเพื่อร่วมงานบุญนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเผาเปลือกมะพร้าวเพื่อเป็นเชื้อฟืนนะครับ
มันคือคดีอะหนังไฟบุติดเจ้าวะ
ตรงเครื่องที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ในการขูดมะพร้าวนะครับถ้าเป็นสมัยโบราณนะครับก็จะเป็นกระต่ายไม้นะครับ แต่ยุคปัจจุบันนี้ก็ได้มีการดัดแปลง ขึ้นมาโดยใช้มอเตอร์ แทนนะครับ ซึ่งคุณตาเป็นคนรับหน้าที่นี้นะครับ
อืมบอกค่ะถ้าอาหารนี้ต้องเลยมาค่ะ ค่ะเขาถึงแม่นะ ยาไปยามานะ
บรรยากาศในการเตรียมงานกฐินในวันรวมวันนี้นะครับ ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ คนละไม้คนละมือตามหน้าที่ที่ถนัดนะครับ
ตอนนั้นเข้าไปฮิก ตอนนั้นนี่หมุนโว้ยหมุนได้กัน
การก่อไฟนะครับ ก็จะมีก่อไฟทั้งสองข้างขนาบทั้งสองข้างของข้าวหลามนะครับ เราก็จะทำข้าวหลามขึ้นเป็นแผง ตั้งไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้ความร้อนได้กระจายไปทั่วทุกลำนะครับ โดยเชื้อฟืนก็จะใช้นั่งร้านเก่านะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาเป็นเชื้อฟืนอย่างดี สำหรับด้านบนองค์พระฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นผ้าคลุมอยู่บังแดดนะครับ ช่าง ไม่แน่ใจว่ามาเข้างานได้ตอนไหนนะครับ ไม่ได้ยินเสียงรถนะครับ ก็จะเห็นได้ยินแต่เสียงพัดลม เป่าความร้อนนะครับ ช่างก็น่าจะ กำลังติดตาข่ายนิ้วประหัตถ์อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่า หลังจากที่ติดตาข่ายแล้ว คืนนี้นะครับ อาจจะได้ เทปูนตรงนิ้วประหัตถ์ทั้งสองข้างเลยหรือเปล่าเพื่อพรุ่งนี้ญาติธรรมที่มาจะได้เห็นองค์พระ มี พระหัตถ์แล้วเรียบร้อย เทปูนแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้ออกองค์พระออกมาสมบูรณ์และสวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ บรรยากาศด้านบนนะครับในการเผาข้าวหลามนะครับของ ทีมพ่อบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใกล้เที่ยงนะครับ คุณตาก็พักทานข้าวไปด้วยนะครับทำงานไปด้วยนะครับ นอกจากมีการเผาข้าวหลามแล้วนะครับ ก็จะมีการต้มข้าวโพดไปด้วยนะครับข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะครับ ชิมแล้วเมื่อวาน ค่อนข้างที่จะหวานและอร่อยนะครับข้าวโพดที่นี่นะครับ ข้าวโพดที่นี่มีเยอะนะครับ เพราะว่าที่นี่ทำไร่นะครับ ก็จะปลูก ข้าวโพดบ้างมะเขือบ้างนะครับถั่วบ้างนะครับ แล้วแต่ ก็เป็น ทุกๆบ้านก็จะมีไร่อยู่บนภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นอาหารการกินของที่นี่ มีไม่จำกัดนะครับ สามารถทานได้ทั้งปีนะครับ
การ
ไหนสาวน้อยชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องพิมพ์
ชื่อน้องอะไรนะ
น้องพิมพ์
เข้าโรงเรียนหรือยัง
เข้าโรงเรียนแล้วยัง เข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้วค่ะ
อนุบาลไหนคะ
อนุบาลอะไร
อนุบาลสอง
อนุบาลสองปิดเทอมหรือยัง
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ไปประชุม
เหรอ
แม่อายา
วันวันนี้มากับใครคะ
มากับแม่กับยาย
มากับแม่กับยาย
บ่ได้ค่ะมึงมึงดูเลยดื้อจัง
อือหือ
ต้องเป็นร้อยร้อยหนึ่งสามร้อยเลย คนท้องผมผมพูดแบบ
ก็จะเป็นบรรยากาศการเตรียมงานช่วงกลางวันนะครับ ของวันรวมกฐินในวันนี้นะครับ ก็ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ได้ขึ้นมาดูแลอยู่ตลอดตั้งแต่ตอนเมื่อเช้านะครับ จนกระทั่งป่านนี้นะครับ ในส่วนที่ทำ กลวยพานบูชาพระนะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ แต่ก็น่าจะใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ
เออ หมอ อืม เป็นยังต้นลูกไอ้ข้องมันนั่นละ เอาขโมยเข้ามามือนี้ได้ล่ะ แต่เจ้าโม่มาเจ้าก็ยังไป บ่ไปบ่ได้เอาแต่ว่าค่อยเบิดจากที่แสนหรอ บ่ บ่ไปก็บ่ได้เอาว่าจากที่แสนแล้วเนาะ เกือบมันไอ้
เป็นภาพบรรยากาศการสนทนาพูดคุยกันสบายๆตามภาษาญาติญาติพี่น้องกันทั้งหมู่บ้านนะครับ
มาฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วลองดิหมออีดาวถึงเนี้ย
ทำงานไปด้วยพูดคุยไปด้วยนะครับ
ว่ามื้ออื่นกับบ่ยากก็หลาเฮ็ดกับข้าวกับนางแล้วบ่ละหลาไปนะ
สิบคุณเด้
ก็มีแต่ไอ้ถวายกฐินกันซื่อๆล่ะ
ท่านนี้คุณแม่มวลนะครับ เป็นโยมอุปถากวัดนะครับ อุปถากมาหลายปีแล้วมา ห้า ปีก็เห็นกันทั้ง ห้า ปีนะครับ ส่วนอีกท่านนี้นะครับ ก็จะเป็นน้องสาวของคุณแม่มวลนะครับ คุณยายม้วนนะครับ วันนี้ได้ขึ้นมาทำหน้าที่เป็น แม่บ้านในการทำกรวย กรวยบูชาพระนะครับ กรวยบายศรีนะครับ
กล้วยที่ได้เขียนใหญ่กันยาว กล้วยหน่วยใหญ่หน่วยยาวแล้วครับ
เจ็บเจ็บออกออกสมองแล้ว
หน่วยมันเต็มอันนี้อันนี้เวลาไม่เต็ม
ก้อนใหญ่ที่ปกติลำไส้ใหญ่ แล้วมองเข้ามาซองกองแล้วมองเข้ามาเฉพาะทางนะไม่ได้ไปซองนะ
จิบหมดแล้ว
ขออนุญาตจะเอาไปนะไปไม่ได้แล้วไปบอกไปขอไปขอเออ เห็นไปแล้วมันแล้วเออแบบนี้ความคิดสุดนะ เออเขาจะยานเราก็เลยยานเราซองกัน เออยาน อ้าวแบบไหนเนี่ย นอนอยู่นะเนี่ยนอนอยู่นะห้ามไว้นะ นอนนะเนี่ยนอนนะ
เออนอนหายไปห้าคนนอนวะ
ใช่ แม่มา ไปหาน้องหญิงเลย
ย้ายแล้วยอดอีกสองยอดอยู่ด่ะ
บ่หอเฮียนี่
เออตองผมละ
ตองตองตองเหมือนแล้วตองเลยว่า
แล้วเราทีนี้อย่างที่ขั้นนะนะ
ว่า ว่าครูนี่
ขั้นที่คู่
อย่างอย่างข้างอันนี้ข้างหนึ่งแล้วนำเฮ้ย
ข้างอยู่ไหน
ก็ของหลานอีกสองต้นยังไม่มีไง
เออเอาบ่ย้ายเฮ็ดให้ไหม
เดี๋ยวใส่ต้นแล้วแล้วมันบ่มี <laughs> มันบ่มียอดมันบ่มียอด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บหนึ่ง บ่มียอดแล้วอันนึงอันนี้ห่อแล้วยัง จริง อันนี้บ่ห่อเนี่ยเด้อ ยังบ่มีห่อ
มาติ
ของอันนี้ในต้นเดี๋ยวอย่างอีกต้นนึง
นับใช้มือนับด้วย จะอ่านต้นนึงนะขั้นนึง
ก็หาเนี่ยเนาะ
ข้าวเหนียวจ้าของ
เจ็บ เจ็บ
ข้าวเหนียวโจ้กันได้ต้นเดียวนึง
โอ้วันนี้ห้อมเขาล่ามเข้ามาจะลางหือ
เอาให้อันไหนก่อน
โอ้ยน้อยโพด
บ่สามนี่หมดแล้ว
มีแต่อันน้อยนี่เลยล่ะ เอาใส่อีกบ่
เอาขันเอาขัน เอามา มาใส่
พามาชมบรรยากาศในห้องครัวกันบ้างนะครับ สองทีมข้างบนคึกคักแล้วนะครับ ที่นี่คึกคักกว่านะครับ ไม่แพ้ข้างบนนะครับ จากที่เห็นหน้าแต่ละท่านนะครับ เมื่อวานยังผสมปูนอยู่เลยนะครับ วันนี้แปลงร่างมาอีกหนึ่งบทบาทนะครับ เป็นฝ่ายเสบียงนะครับ ตอนนี้กำลังกรอกข้าวหลามนะครับ เพื่อจะส่งขึ้นข้างบน ข้างบนก็กำลังทยอยเผานะครับ เท่าที่เห็นตรงนู้นนะครับ ก็น่าจะเป็นข้าวหลามไส้เผือกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามองเห็นเผือกด้วยนะครับ
ต่อไปจะเป็นลาบหมู
อ่าคุณยายสมบอกว่าวันนี้มีลาบหมูด้วยนะครับ
จะมีลาบหมู ตำส้มตำ
มีลาบหมูส้มตำนะครับ ตอนนี้เวลาใกล้ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็น่าจะญาติๆทำหลายๆจังหวัดนะครับ ก็น่ากำลังทยอยเดินทางมานะครับ ทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัยถึงจุดหมาย ด้วยกันทุกๆท่านนะครับ ได้เห็นความคึกคักของชาวบ้านด่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ในรอบหนึ่งปีนะครับ ทุกคนต่างเสียสละเวลานะครับ รวมแรงร่วมใจกัน มาช่วยงานวัดงานบุญนะครับ
อืม เมียว เมียวไปยังเมียวมันนี่ อ่า แม่นเอาใจแม่งอนน่ะเราโดน
การเผาข้าวหลามนะครับ เป็นประเพณีงานบุญของที่นี่นะครับ ก็เลยต้องเผาข้าวหลามนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในงานบุญหนึ่งครั้ง ที่นี่ก็จะเผาข้าวหลามนะครับ
บ่กินแต่บักตันละโมแล้ว
ได้ จะด่ามาอ่านว่าอะไร ทำไมไม่ขึ้นไปเอาอ่ะ
อ่านว่าอะไร
พี่บอกแล้วอย่ารีบลงมา ลงมาที่ขะยา
วันนี้มีแก๊งวัยรุ่นเยอะเลยนะครับ วัยรุ่นยุคใหม่ ถือข้าวโพดคนละฝักด้วยนะครับ อันนี้คนนี้ชื่อน้องอะไรครับ วันนั้นใส่เสื้อแดงชื่อน้องอะไรเอ่ย
ตอนไหม
น้องอะไรน้องไหมน้องกัปตันให้น้องเลย
น้องกัปตัน
แซ่น้ำอยู่จ้า
ยังบ่หูดิ
ตอนนั้นมันไม่ได้ข้าวโพดกับเขาอ่ะ
มันบ่กินได้หรอ
กินไปแล้วสั่นบ่กินข้าวโพด
มันบ่กินมาสาว กินมาสาวมัน
ทีมด้านนอกครัวนะครับกำลังกรอกข้าวหลามนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครัวกันบ้างนะครับว่าทำอะไรกันอยู่ครับ
ไปไปขึ้นไปเอาไป
อยากกินก็ต้องไปเอา ไม่อยากกินก็ไม่ต้องไปเอา
ฝั่งนี้นะครับเป็นฝ่ายเสบียงของแท้นะครับด้านนอกข้าวหลาม ข้างในเป็นอาหารการกินนะครับตอนนี้กำลังเตรียม อาหารกันอยู่นะครับ เมนูที่ทำมีอะไรกันบ้างครับ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นครับ
ต้มจืด
ต้มจืดครับ
หวานเผือกค่ะ
อ่ะคุณมะลินะครับภรรยาผู้แม่บ้านผู้นำทีมแม่บ้านนะครับได้ตอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่กำลังเตรียมนะครับ
คนสวยที่สุดในหมู่บ้าน
นี่คือชมหน้าผู้ที่สวยที่สุดในหมู่บ้านนะครับ สวยที่สุดในหมู่บ้านแต่หันหลังให้นะครับ หันหน้าแล้วนะครับ นี่คือภรรยาคนสวยของผู้ใหญ่บ้านพลพัฒน์แก้วธรรมนะครับ
ไอ้อะยะเอาขึ้นนี่เลย
ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นกำลังบุญนะครับ ร่วมมือร่วมใจกันทั้งหมู่บ้านนะครับงดภารกิจส่วนตัวเพื่องานบุญล้วนๆนะครับ
พาน้องไปเอาได้ไปลูกไป ข้าวโพดไป
โทรแม่
ได้เว้ย
โทรห้าคนทางเทิงแม่
ไปรีบ
เอาไปเข้าเรื่อยๆเนี่ยได้ ฮอนแล้วนะไปฮะ เข้าฮอนฮอน
ไปไหวบ่ให้เขาเอาเข่งมาหอมเข่งมาหอมเด้อ เข่งมาแบ่งเอา
เหลือเหลือเอาเก่งมาหอมเหลือ
เอาเข่งมาแบ่งเอาหอมลายหน่อยนี่เขาก็หางแสนนี่ให้เขาให้เขา
ฮอนนะเนี่ยอันเพื่อนอันแกอันนี้อันนั้นก็ได้ ดูดิ นี่ยังเออ
ต้องเข้ามาเข้ามาไปเขาได้แล้ว
นี่คือข้าวที่เตรียมไว้ทำข้าวหลามล้วนๆนะครับ
นี่เอาไว้กินกับลาบหมู ข้าวร้อน
ข้าวที่นึ่งไว้ทำไว้สำหรับทานข้าวก็มีด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เห็นน้ำกะทินะครับ เห็น
แล้วก็ตั้งมาให้
ข้าว อันนี้ที่จะทำข้าวหลามนะครับ ที่เห็นเผาอยู่ด้านบนก็น่าจะเป็นร้อย เป็นเป็นร้อยกระบอกแล้วนะครับ ข้าวหลามเยอะมากนะครับ
เห็นไหมเหรอ
ได้นะ
ต้องมันนะ
แกบ้านแล้วนี่ก็ตั้งมาให้นับกันนะ โอ้ย เอาคู่ ใจเก่งไหมเหานะมาตีเล็กได้สิ สีกับห้าบางบาง
บางมาบาง
บางน้อยนะคะบางน้อยเนาะเอาเอาสุดท้ายสุดท้ายเนาะ
ตุ๊บมันเฮ็ดยางโฮก
เราเวลาเฮาเรามีบ่ให้ดึงเรา ยัง
คนฟังกันคนเลิกตุ๊บมันนางยาวโฮก
บางมาหมดเส้นไหมคนเนี่ยอันนั้นบ่สุกจะเกียไปเอาไปไม่กูกันเหี้ยเขาว่าคนไม่คนแหละ
บ่สุก
อันนี้เขาเอาเข้าข้างให้เขาจะนั่งไปแห้งซื้อก็หอ
นางไปอีกแห้ง
ไปสูงเขาเขาสุกจะได้นั่งไปแห้ง
ถ้าบ่เฮาก็บ่ติดเกียร์
อืมข้าง
มาที่เดียวน้องเต้นไปก็มึงเนี่ยว้าวอ่ะ
บ่เฮาก็บ่ติดเกียร์
เออหลอกเขาเดี๋ยวเย็บมากู หลอกหาไปกัน ไปรอบนึง
พอดีพอดีเนี่ยผสม ทำไมก็กินแล้วก็สิ่งมึงแล้วเนี่ยมันนี่พอดีอืมก็เลี้ยว ป้ามาดูแม่ว่าเสีย
เออป้ามาเออ
แม่เล่าไปแล้วโคกไหมคอมเดียวเอาโคกเงินมาเด้ โคกกับซัก
แล้วก็กินได้
เขายังไม่มีรถลงมาเอา เขากำลังหารถอยู่
นี่ก็เป็นญาติธรรมนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ มากฐินปีแรกนะครับ เดินทางมาถึงเช้ามืดนะครับ ก็รอญาติธรรมอีกหลายๆจังหวัดนะครับ ที่กำลังเดินทางมานะครับ มาถึงแล้วก็พักผ่อนนะครับ